เรือรบ สัญลักษณ์แห่งความภาคภูมิใจในอำนาจทางเรือของจักรวรรดิญี่ปุ่น เรือรบหุ้มเกราะขนาดยักษ์ที่เป็นองค์ประกอบสำคัญในสมรภูมิสงครามแปซิฟิก เรือรบผู้สร้างการโจมตีทางอากาศเจเนเรชั่นใหม่ของกองทัพเรือจักรวรรดิญี่ปุ่น และนี่ก็คือเรื่องราวของพญาฟีนิกซ์ผู้ยิ่งใหญ่แห่งทะเลแปซิฟิก เรือบรรทุกเครื่องบิน Taihos
Someone save me from the hate. It's just another war. Just another family torn.
From my feet today.
Just a step from the edge. Just another day in the world we live. I need a hero to save me now. I need a hero. I need a hero to save my life. A hero will save me.
Just in time.